สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระนามเดิมว่า หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2475 บ้านของพลเอก เจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์ หม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์ บ้านเลขที่ 1808 ถนนพระรามที่ 6 ตำบลวังใหม่ อำเภอปทุมวัน จังหวัดพระนคร ทรงเป็นพระธิดาองค์ใหญ่ของพลเอก พระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ หม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร และหม่อมหลวงบัวกิติยากร สกุลเดิมสนิทวงศ์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนาม สิริกิติ์ ซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร พระราชประวัติโดยสังเขป ทรงพระเยาว์ ทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนราชินี และต่อมาย้ายไปศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับในจังหวัดต่างๆ ตามสถานการณ์ ทรงพบพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ขณะที่พระบิดาทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทย ประจำประเทศฝรั่งเศส ทรงได้พบกับพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ซึ่งขณะนั้นทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาได้ทรงเข้าพิธีราชาภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2493 พระราชกรณียกิจ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทั่วประเทศ ทรงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมงานศิลปาชีพ โดยเฉพาะผ้าไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับนานาชาติ ทรงเป็นที่เคารพรักของปวงชนชาวไทยในฐานะแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบัน ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นที่เคารพรักและเทิดทูนของปวงชนชาวไทย ด้วยพระราชกรณียกิจที่ทรงอุทิศพระวรกายและพระราชหฤทัยเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน
บารมีสุขศรีสวัสดิ์พิพัฒน์กายา ผู้แห่งนาคา เคียงคู่ยานาคี ขอบันดาลสรันสุขสมฤทัย ให้ลูกอยู่สุขี